ใหม่อาใหม่นี่แหละครอบครัวสุขสันต์วันนี้วันสําคัญวันที่เรามาขอพรจากนะน้องนุษสุดท้องของแม่แต่ว่าอยู่เป็นร่มโพร่มใสกับเรานานๆวันนี้เราลูกหลานได้มาหาพบคุณนะนะครับโหยุนาโยงทิพกิติมณชื่นใจชื่นใจนะขาวนะยงทิพ อิดพิมลคนที่สวยตลอดกาลนะครับส่วนเดี๋ยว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 จะจะให้ไปดูรูปนะครับรูปตอนสาวสาวนี้นี่นี่นะผมนะผมเออนี่นี่นี่มาดูตัวจริงมาดูตัวจริงมาดูตัวจริงมาดูแล้วจะเทึ่งแล้วจะเทึ่ง นะยิ้มเลยยิ้มเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมน้าของใครแปดสิบเจ็ดแปดแปดสิบเจ็ดของใครของโดนงด้เออที่นี่ที่ไหนเออไม่รู้ทุ่งหวังทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัด มีเขาทะเลกว้างไกลจะไปในสากข้าบ้านเราเอาจะไปในชุนบ้านเราไปในสรงคพ่อบ้านเราจะไปในชุนบ้านเราเอาปบมือให้ตัวเองเลยครับเคืองดีมีใจยูทูบเบอร์มีรถแสงบางกา ประธานธนาคารสมองจังหวัดชุมพรเฟสสองผู้สูงวัยของชมแขแสงบังกายนวันนี้มีคุณชมายพรตันกลคุณวันสิทธิ์สีทองคำคุณชงโคสีทองคำโอ้สีเดียวกันเจ้าของสถานที่คือพินิยาค่ะ ช่วยถ่ายให้ทีจะกลับนะคุณคุณวิโรดเสแสงบางกายูทูบเบอร์ของเราสัญญาว่าจะไม่ลอกใส่ครับนะที่นี่ที่ไหนบ้านนักขายสนุกสนานสนานเอฮะแล้วเราจะสนุกเราจะสุกกันไปตลอดปีส ตลอดปีนี้และปีต่อไปกำลังนึกเนื้ออยู่สวัสดีดีดีดสวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจสวัสดีให้ดีทุกคน แล้วปีใหม่ก็มามาเพิ่มชีวิตให้เราทุกคนเราสนุกสุขสมให้เราทุกคนได้ดีสมใจเอา้สาสวัสดีดีดีดดสวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจสวัสดีดีให้ดีจริงๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ที่รับชมทุกท่านด้วยทั้งที่ทางบ้านที่รับชมยูทู e ขณะนี้ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับผมชินวานไลก์กดแชร์มนนะครับผมชินวานตันกุลตอนนี้รายงานแทนคุณวิโร์แสงบางการายงานจากพุ่งหวัง บ้านนาขาวครับโมเด็ปกิตพิ่มรครับโมเด็ปกิตพิ่มรู้ความรักครับพี่แฟมแมี่ช่วพี่โรดไปอยู่ทางโน้นนะท่นนี้คนดูนึกว่าจบแล้วนะคนนี้คือเจ้าของ YouTube ครับผู้ผู้สร้างยูทูบอันนี้ขอขอบคุณพี่โรดครับขอขอบคุณสวัสดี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  bịt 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 bịt. Số mấy <laughs> ơi mang nha.